สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรผสมผสานทุกท่านนะครับ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหัวใจสำคัญในการทำการเกษตรก็คือ น้ำนะครับ การบริหารจัดการน้ำ เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมา อธิบายหลักการบริหารจัดการน้ำแบบยั่งยืนของสวนเรานะครับ ไปชมกันเลยครับ การบริหารจัดการน้ำที่สวนของเรานะครับ เราได้ยึดหลักทฤษฎีมาจากโคกหนองนานะครับ ก็คือ การขุดสระลึกแล้วก็ทำเป็นสะดือน้ำนะครับ เพื่อที่จะรีชาร์จน้ำลงใต้ดินในฤดูน้ำหลากนะครับนี่ครับโดยเราจะทำเป็นหลุม2หลุม ขุดให้ลึกลงไปถึงชั้นดินดานเลยนะครับ ลึกจากพื้นปกติลงไปประมาณ8เมตรนะครับของเรา 8.5 เมตรครับประมาณ เพื่อที่จะให้น้ำ ทะลุลงไปใต้ดินได้นะครับถ้าตามทฤษฎี ของโคกหนองนานะครับก็คือจุดรีชาร์จน้ำจุดหนึ่งที่เราทำลงเอาน้ำลงใต้ดินนะครับ จะสามารถแผ่น้ำลงใต้ดินไปได้ประมาณ20ตารางกิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้พื้นที่โดยรอบนะครับได้รับประโยชน์โดยการมีน้ำใต้ดินเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูวิธีนำน้ำไปใช้ของสวนเรานะครับ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับเจาะ เอาน้ำใต้ดินนะครับโดยของเราเจาะแค่40เมตรนะครับไม่ใช่บาดาลนะครับเป็นน้ำใต้ดิน แล้วก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ สูบขึ้นแท้งนะครับ แล้วก็ใช้แรงดันจากแท้งนะครับส่งไปตามท่อเมนเพื่อจะส่งไป รดต้นไม้ในสวนเรานะครับ ส่วนน้ำที่เกินนะครับเราก็จะปล่อยให้ล้น ลงในคลองของเรานะครับ นี่ครับ เนี่ยเดือนนี้เดือนพฤษภานะครับหน้าแล้งปีที่แล้ว คลองนี้น้ำแห้งนะครับ แต่พอผ่านฝนไปหนึ่งฝน ตอนนี้คลองนี้ไม่แห้งนะครับปีนี้ดูนะครับมีน้ำ สรุปหลักการในการบริหารจัดการน้ำของสวนเราก็คือเราใช้หลักการเติมเข้าและสูบออกนะครับ ก็คือการเติมเข้าก็คือเราใช้สระเป็นตัวเติมนะครับแล้วสูบออกเราก็จะใช้ปั๊มนะครับเพื่อจะนำไปใช้ ซึ่งมันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้การใช้น้ำของเราคือใช้ได้แบบยั่งยืนนะครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับใครที่พอจะมีทุนทรัพย์นะครับถ้าคิดจะทำการเกษตรก็ เอาหลักการนี้ไปใช้นะครับเพราะว่าการทำแบบนี้มันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับ ส่วนรวมโดยส่วนใหญ่นะครับก็คือ เราเติมน้ำลงที่สวนเราก็จริงอยู่แต่ว่าพื้นที่โดยรอบก็จะได้ประโยชน์จากการมีน้ำใต้ดินที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่โดยรอบนะครับ คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจบนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ สวัสดีครับ